สวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดี
แม่คะ คือวันนี้กิฟเขาจะมานอนค้างที่บ้านเรานะคะ คือเราตั้งใจไว้ว่าจะทำโปรเจกต์ให้เสร็จก่อนจบอะค่ะ
มานอนอีกแล้วเหรอ
แม่
เออจะจัดห้องให้ก็ได้
ไม่เป็นไรค่ะแม่ เดี๋ยวให้กิฟเขานอนห้องเดียวกับหนูก็ได้ค่ะ
เอางั้นเหรอ
ค่ะแม่
ใครแม่เธอ ปล่อยมือก็ได้แล้ว เป็นผู้หญิงผู้หญิงจับมือทำไม เดี๋ยวแม่ไปเตรียมห้องให้ แกนอนข้างบนนะ ส่วนกิบอะเดี๋ยวแม่ปูผ้าแล้วนอนข้างล่าง
เข้าใจค่ะ ค่ะแม่
เออ แม่จะบอกอะไรให้นะ แม่ไม่ชอบหรอกนะ ผู้หญิงชอบผู้หญิงเนี่ย มันวิปริตผิดเพศ น่าเกลียด ธรรมชาติเขาก็สร้างอยู่แล้ว ให้ผู้ชายคู่ผู้หญิง แกสองคน คงไม่เป็นแบบนั้นใช่ไหม
ไม่ได้เป็นค่ะแม่
ดีแล้ว
งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวขึ้นไปอาบน้ำก่อนนะคะ กิฟอย่าไปสนใจคำพูดของแม่นั่นเลยนะ เรื่องความรักอะมันห้ามกันไม่ได้หรอก ถ้าเรารักกันอะยังไงก็คือรักกันนั่นแหละ
ขอบคุณนะ
ทำอะไรกัน
เปล่าค่ะ แม่มีอะไรหรือเปล่าคะ
แม่เอาผ้าขนหนูมาให้
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรนะกิฟเราไปอาบน้ำกันเถอะ
อาบน้ำเสร็จแล้วก็ต้องทาครีมตัวจะได้หอมๆ
ตัวเองเนี่ยน่ารักที่สุดเลยนะเขารักตัวเองนะ
ทำอะไรกัน ไหนว่า ไม่ได้เป็นอย่างแม่ไม่ชอบไง
อ๋อ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ
หุบปาก ฉันถามเธอเหรอ ออกไปจากบ้านหลังนี้ได้แล้ว ต่อไปไม่ต้องมาที่นี่อีก แล้วส่วนแก เลิกคบมันเลยนะ พรุ่งเนี้ย ฉันจะพาไปย้ายมหาลัย
ไม่ค่ะ หนูไม่ย้าย แม่จะมาบังคับอะไรหนูนักหนาเนี่ย
แม่บอกให้ย้ายก็ต้องย้าย เก็บข้าวของเราไปสิ เป็นผู้หญิงดีๆ ไม่ชอบ มาชอบผู้หญิงด้วยกัน ไอ้พวกวิปริตผิดเพศ ลูกสาวฉันต้องชอบผู้ชายด้วยกันเท่านั้น เข้าใจไหม ฉันต้องมีหลาน ฉันรับไม่ได้ เข้าใจไหม ออกไป
กิฟ ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นแหละ แม่คะ แม่เลิกบังคับหนูสักทีเถอะ ถ้าแม่บังคับหนูอย่างนี้ หนูจะไม่กลับมาที่นี่อีก หนูก็มีชีวิตของหนูนะแม่ แม่จะมาบังคับอะไรหนูนักหนา หนูเบื่อ หนูเหนื่อย หนูเป็นแบบนี้ แม่ห้ามหนูไม่ได้หรอกค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวนี้แกต่อปากต่อคำกับฉันงั้นเหรอ แกไม่เข้าใจหรอก แกยังเด็ก ที่แม่ทำไปทุกอย่างเนี่ยเพราะแม่หวังดีกับแกนะ
แม่คะ แม่พอได้แล้ว แม่จำไว้เลยนะคะ หนูจะไม่กลับมาอีกที่บ้านหลังนี้เอง
ได้ ถ้าสิ่งที่แม่พูด ที่แม่เตือน แกคิดว่ามันผิด แกออกไปเลย ไป
ไปเถอะกิฟ